สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่เข้ามารับชมหรือผู้คนทั่วไปที่เข้ามารับชมนะคะ การสอนของอาจารย์นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อนะคะเป็นสื่อ การเรียนการสอนของนักเรียนนักศึกษาระดับ ชั้นปวช และระดับชั้นปวสนะคะ ทีนี้คลิปนี้นะคะบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในรายวิชาของ อาจารย์ได้เช่นเดียวกันนะคะ รายวิชานี้นะคะ คลิปนี้นะคะอาจารย์จัดทำขึ้นเพื่อที่จะสอนทักษะการติดตั้งนะคะ การติดตั้ง โปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส หก นะคะเพื่อที่จะใช้ในการออกแบบนะคะออกแบบ ปกเว็บไซต์ออกแบบปกรายงานออกแบบป้ายไวนิลออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะหรือออกแบบ อินโฟกราฟิกนะคะในการสื่อสารข้อมูลนะคะของผู้ ส่งสารต้องการที่จะสื่อให้ผู้รับสารได้ทราบถึงข้อมูล ที่ต้องการที่จะสื่อ ในรูปแบบของ ดีไซน์กราฟิกนะคะรูปแบบดีไซน์รูปลักษณ์สีสันต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายต่อการสื่อสารนะคะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะโปรแกรมนะคะอาจารย์มีลิงก์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะโยนลิงก์นี้ให้นะคะเป็นโปรแกรมที่อาจารย์ซื้อมานะคะแล้วก็นำมาใช้ในการสอนนะคะแล้วก็มีอยู่สองรูปแบบ ก่อนที่จะ ติดตั้งโปรแกรมนะคะใดๆนะคะให้ลูกนักเรียนนักศึกษานะคะเตรียมความพร้อมเครื่องคอมพิวเตอร์ของตนเอง ที่สำคัญก็คือจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะในการเชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยง การดาวน์โหลดต่างๆนะคะทุกๆขั้นตอนอาจารย์จะสอนให้นะคะ บางโปรแกรมหรือบางเครื่องนะคะมีตัวแอนตี้ไวรัสนะคะหรือการตั้งค่าการ ปิดกั้นการเชื่อมโยง ปิดกั้นสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้าสู่ ซอฟต์แวร์ระบบของคอมพิวเตอร์ของตนเองก็แนะนำให้ลูกๆนักเรียนนักศึกษานะคะได้เข้าไปปิด แอนตี้ไวรัสก่อนนะคะเพื่อที่จะง่ายต่อการติดตั้งวิธีการติดตั้ง ลำดับที่หนึ่งนะคะ สามารถนะคะดูที่มุมขวาดูเมาส์ของอาจารย์นะคะ ให้นักเรียนคลิกที่ตรงตรงนี้ค่ะมันจะมีโชว์นะคะ โชว์แฮน ไฮลิตนะคะไอคอนนะคะเสร็จปุ๊บนักลูกนักเรียนนักศึกษาก็จะเห็นนะคะ Windows Security นะคะตรงนี้ค่ะที่เป็นลักษณะเหมือนเกาะกำบังนะคะให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนนักศึกษาก็จะเห็นหน้าต่างที่เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ไปที่นะคะเมนูซ้ายมือนะคะของ ของโปรแกรมหรือเมนูนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เป็นรูป สามเหลี่ยมเหมือนเกราะนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนนักศึกษาเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเจอเมนูนะคะ จัดการการตั้งค่าหรือ คำว่านะคะอ่า อ่า Manage นะคะ Setting นะคะ นะคะ คลิกเข้าไปจากนั้นนะคะจะสังเกตได้ว่าเมนูทุกอันนะคะจะจะมีนะคะตัวเปิดทั้งหมดเลยเปิดเปิดการปิดกั้น เพราะนั้นเรา กดปิดก่อนนะคะ เพื่อที่จะติดตั้งโปรแกรม หรือหากใครนะคะ ที่ไม่สามารถโชว์เมนูตรงมุมขวานี้ได้นะคะ นักเรียนนักศึกษานะคะ เครื่องของนักเรียนนักศึกษาไม่มี นักเรียนนักศึกษาเข้าไปตรงนี้ค่ะ ปุ่ม Start นะคะ ไปที่ Setting ค่ะ จากนั้นนะคะไปที่เมนู Update Security ค่ะ นะคะรอสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนนักศึกษาเข้าไปตรง Windows Security ค่ะ แล้วไปที่ Open Windows Security นะคะ เลือกเมนูสามเหลี่ยมด้านข้างนะคะ แล้วจะเจอตรงนี้ค่ะคำว่าจัดการการตั้งค่าเหมือนกันกับที่เราเข้าทางลัดเมื่อสักครู่นะคะ แล้วกดปิดให้หมดนะคะ แล้วกรณีที่นักเรียนนักศึกษาพบเจอปัญหานะคะ มีโปรแกรมอื่นที่นอกเหนือที่ติดมาจาก Windows ของเรานะคะ เป็นโปรแกรมป้องกันไวรัสตัวอื่น แล้วไม่สามารถปิดได้นะคะ เข้ามาเหมือนเมื่อสักครู่ให้นักเรียนไปที่ไหนคะ ไปที่ Start นะคะ จากนั้นนะคะไปที่ Setting ค่ะ นักเรียนนักศึกษาต้องมาลบ Account หรือปิด Account ตัวแอปพลิเคชันที่เกินนะคะ หรือซอฟต์แวร์ที่เกินเข้ามา อ่านะคะ ไปที่แอปนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีนะคะเมนูแอปพลิเคชันคล้ายๆกับโทรศัพท์ของเรานะคะ นะคะ เลือกนะคะเมนูที่มันเกินเข้ามานะคะ แล้วก็ Unsert ออกนะคะ หรือยกเลิกออก ยกเลิกถอนการติดตั้งออกนะคะ นะ สมมุติตัวนี้เป็นโปรแกรมที่แอนตี้ไวรัสนอกเหนือจากเครื่องเรา ก็กดออกนะคะ เขาก็จะทำการยกเลิกโปรแกรมให้นักเรียนนักศึกษานะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนักศึกษาไปที่เมนูค้นตรงนี้ค่ะ นะคะ แล้วไปที่นะคะ Control Panel นะคะ อ่า C O N เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะเจอตัวนี้ค่ะ หน้าโปรแกรมต่างๆนะคะ ก็คลิกเข้าไป นะคะ โปรแกรมไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกนะคะ Unsert ออกได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เนาะ ทีนี้รู้วิธีการปิดแล้วนะคะ เราจะติดตั้งนะคะ ลิงก์นะคะ อาจารย์จะส่งเข้าให้ นะคะ ในกลุ่มของเรานะคะ ก็สามารถเข้าไปคลิกได้เลยนะคะ ไปที่นะคะ กลุ่มของเรานะคะ Facebook อาจารย์ส่งเข้าให้ หรือในกลุ่ม ไลน์ นะคะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะ สักครู่หนึ่งนี่ นะคะ คัดลอกลิงก์นะคะ หรือจะคลิกเลยก็ได้นะคะ อาจารย์จะคัดลอกลิงก์นะคะ มาเปิดแท็บใหม่นะคะ กดวางค่ะ Enter นะคะ จากนั้นจะเจอหน้าต่างนี้นะคะ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ รอเขาประมวลผลหรือการอัปโหลดนะคะ ตรงมุมขวานะคะ สำคัญคือจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ในการดาวน์โหลดและมีพื้นที่นะคะ นักเรียนก็ล็อกอินเข้าไปใช้บัญชีโดเมนของตัวเองเนาะ บัญชี Gmail ตัวเอง ลิงก์นี้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย จะเป็นเวอร์ชั่นนะคะ Photoshop นะคะ สองพันสิบแปด นะคะ สามารถใช้งานง่ายนะคะ เป็นก้ำกึ่งระหว่าง สิบแปด สิบเก้า นะคะ เนาะ รอเขาดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวเราไปรอตรง อ่า ดี พี ซี เลยแล้วกันนะคะ หรือ My Download นะคะ อ่า แล้วมาดูตรงคำว่า ดาวน์โหลดนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังที่จะ รอให้มันสมบูรณ์แบบนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะคะ งานที่อยู่หน้าจอที่เห็นเป็นตัวอย่างการออกแบบนะคะ อ่า เกียรติบัตรนะคะ อาจารย์ออกแบบ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ถามว่าเครื่องอาจารย์มีโปรแกรมนี้หรือยัง มีแล้วนะคะ แต่อาจารย์จะสอนนักเรียนนักศึกษาในการติดตั้งนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการใช้งานนะคะ เดี๋ยวอัดคลิปนี้แล้วนะคะ ก็จะโยนลิงก์ลง YouTube นะคะ แล้วนะคะจะให้นักเรียนนักศึกษา ได้ดูคลิปวิดีโอการสอนนี้ควบคู่ไปด้วยกับสำหรับคนที่เข้ามาเรียนไม่ทันนะคะ ต่อจากคลิปนี้อาจารย์ก็จะเข้าสอน Google Meet นักเรียนนักศึกษานะคะ ระบบปกตินะคะ ปวช การจัดการนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือการดาวน์โหลดเสร็จสิ้น จากนั้นนะคะเราไปดูค่ะที่ My Download ของเรานะคะ สังเกตว่าจะเจอโปรแกรมที่ สมบูรณ์แล้วนะคะ นะ เราสามารถคัดลอกโปรแกรมนี้นะคะ ไปไว้ใน ไดรฟ์ C ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะ เผื่อเรากดดาวน์โหลด ลบ เคลียร์ delete ตรงหน้าดาวน์โหลดแล้วมันหายไปนะคะ Copy เราไปวางที่ไดรฟ์ C นะคะ ถามว่าไว้ไดรฟ์ D ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่โซนโปรแกรมแนะนำให้วางไว้ตรงนี้ ถ้าไม่ได้ก็เอาไว้ไดรฟ์ D เนาะ